สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว เอช จี Psycho Gundam Mark ทู ครั้งนี้เรากลับมาอยู่กับพลาโมเดลในลายกันพลานะครับ หลังจากที่ครั้งก่อนเนี่ยได้รีวิวไซโคกันดั้มตัวแรกไปนะครับ ครั้งนี้ก็มาต่อกันกับไซโคกันดั้ม Mark ทู ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือกล่องใหญ่มากเลยนะฮะ ขนาดไซโคกันดั้มตัวแรกที่ว่ากล่องใหญ่แล้วก็ยังเล็กกว่านะครับ เอากล่องตัวแรกมาเทียบดูก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าใหญ่ขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ ซึ่ง art หน้ากล่องนี่ก็ทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปของตัวไซโคกันดั้ม Mark ทู ที่กำลังสู้กับเซต้ากันดั้ม แล้วตรงนี้ก็จะมีรหัส เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ Psycho Gundam Mark ทู ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าหลังเป็นยังไง และก็แน่นอนว่าสามารถแปลงร่างเป็นโหมด Mobile Armor ได้นะครับ แล้วก็มีให้ดูคร่าวๆว่ามีกิมมิคอะไรให้ประมาณไหนบ้าง ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมีให้ดู detail ในแต่ละจุดนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีประวัติคร่าวๆของ Psycho Gundam Mark ทู สำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกประทับใจตั้งแต่ art หน้ากล่องแล้วนะครับ ทำออกมาได้สวยมากเลย เดี๋ยวลองไปแกะดูแผงข้างในกันนะว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะมาแล้วก็จะมีแผงอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ มีปริมาณค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก part ที่เป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวลองไปดูคร่าวๆกันทีละแผงนะสำหรับแผงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ part เท้าแล้วก็เกราะหน้าแข้งนะครับ ซึ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วน part เกราะขานะครับ มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นพวก part ที่เป็น frame ด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็น effect part ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกโล่นะครับ และอันนี้ก็น่าจะเป็นมือกับนิ้ว ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกฐาน Action Base ที่เขาให้มานะฮะ และส่วนอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีปริมาณไม่เยอะเลยนะฮะสำหรับโมที่ตัวใหญ่ขนาดนี้สำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในโหมดของ Mobile Armor นะฮะ ซึ่งก็ทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับ รวมทั้งแน่นอนว่าขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยสำหรับทรงในโหมดของ Mobile Armor ก็จะดูคล้ายกับไซโคกันดั้มตัวแรกเลยนะครับ ก็คือจะดูเหมือนกับเป็นคนนั่งชันเข่าขึ้นมา แต่ถึงจะคล้ายกันขนาดนี้นะครับ พวกกลไกการแปลงร่างเนี่ยทำออกมาแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ที่สำคัญเลยคือด้วยความที่มันเป็นโมที่ค่อนข้างใหม่กว่าไซโคกันดั้มตัวแรกมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งออกปีนี้เอง พวกระบบในการแปลงร่างก็เลยจะทำออกมาได้ดีกว่าตัวแรกมากเลยนะฮะ ในส่วนหัวยานนี่นะครับ ทั้งหมดนี่ก็จะไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เลยนะครับ เป็น part ที่เขาแยกสีมาให้แล้วทั้งหมดเลย ออกมาค่อนข้างดูดีมากเลยนะฮะ ที่ส่วนตัวยานนี่จุดที่เป็นสติกเกอร์ก็จะมีแค่ปากกระบอกปืนตามตัวนะครับ แต่พวกลายสีที่แซมตามเกราะทั้งหมดนี่เป็น part ที่เขาแยกสีมาให้แล้วหมดเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังยานก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี reflector bit ก็สามารถถอดออกมาได้แบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเขาให้มาเป็น สิบ อันเลยนะครับ แต่ว่าเอามาเก็บไว้ข้างหลังได้แค่ สี่ อัน ส่วนช่วงล่างของยานก็จะเป็นแบบนี้นะฮะทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับ ก็จะเหมือนกับด้านบนเลย ก็คือนอกจากสีดำด้านในปากกระบอกปืน ก็จะไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เลยนะฮะ มองจากใต้ยานก็จะมี detail แบบนี้ ก็จะเห็นเป็นทรงของเท้าทั้งสองข้างอยู่นะครับ เทียบกับประวัติทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ แม้กระทั่งในโหมด Mobile Armor นี่ไซโคกันดั้ม Mark ทู ก็ตัวค่อนข้างใหญ่กว่ากันดั้มมากเลยนะฮะ เทียบกับ เอ็ม จี กันดั้ม Mark ทู ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ถึงแม้จะเป็นในสเกลหนึ่งต่อร้อยของ เอ็ม จี ก็ยังตัวเล็กกว่าไซโคกันดั้มในโหมด Mobile Armor อีกนะครับ เทียบกับเซต้ากันดั้มและ Double Zeta Gundam ที่เป็นกันพลาเกรด เอช จี เหมือนกันก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ แน่นอนว่าถูกทำมาในสเกลหนึ่งต่อร้อย สี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับ ก็คือทั้งเซต้าและดับเบิลเซต้าก็จะตัวค่อนข้างเล็กกว่าไซโคกันดั้มแม้กระทั่งในโหมด Mobile Armor นี้นะฮะ ก็จะเป็นสเกลที่ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะเลย เทียบกับไซโคกันดั้มตัวแรกในโหมด Mobile Armor เหมือนกันก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ มองจากภายนอกแล้วนี่ทรงก็จะดูคล้ายๆกันนะครับ แต่ในส่วนของดีไซน์ก็จะค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลย ส่วนในเรื่องของขนาดนะครับ ถ้าเกิดว่าจากตรงช่วงกรอบหัวไหล่ก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจากหัวยานเนี่ยไซโคกันดั้ม Mark ทู ก็จะมีดีไซน์ที่หัวยานค่อนข้างยาวกว่า ก็เลยจะดูสูงกว่าตัวแรกนะครับ ส่วน option part ก็จะมี part สายเคเบิลสำหรับตอนที่ปล่อยแขนออกไป ซึ่งตรงสายเคเบิลนี้เขาก็จะทำเป็นลวดนะครับ สามารถตัดได้อิสระ effect part ลำแสงที่ยิงออกมาจากนิ้ว effect part ลำแสงที่ยิงออกมาจากปืนใหญ่ที่ข้อมือ part เอาไว้ใช้ติดโล่เข้าด้วยกันสำหรับในโหมด Mobile Suit Reflector Bit ตอนนี้หุบอยู่ สิบ อัน Reflector Bit ตอนกลาง สิบ อัน ฐาน Action Base ที่จะมีมาให้ทั้งแบบอันใหญ่ที่เอาไว้ใช้กับไซโคกันดั้มแล้วก็แบบอันเล็กที่เอาไว้ใช้กับ Reflector Bit แบบนี้นะฮะ part หัว Damage ซึ่งทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะฮะ แต่ part นี้ก็ไม่สามารถเอาไปใช้ติดที่ลำตัวได้นะครับ จะเป็นแค่ dummy เอาไว้ใช้เป็น prop ได้อย่างเดียว ลองเอาไปติดบน stand ที่เขาให้มาทำให้เหมือนกับกำลังบินอยู่ก็จะได้แบบนี้นะฮะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ที่เขาทำทั้งช่องสำหรับติด stand แล้วก็ให้ทั้ง stand ตั้งมาด้วยนะครับ ก็จะได้เอามาทำเป็นฉากบินได้แบบนี้เลย ก็จะไม่เหมือนกับตัวแรกนะครับที่ไม่มีทั้ง stand มาให้ แล้วก็ไม่มีช่องสำหรับติด stand ด้วย และยิ่งถ้าเกิดว่าเอา เอช จี Zeta Gundam มาเล่นคู่กันแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้รู้สึกได้ถึงความใหญ่ของ Psycho Gundam Mark ทู นะครับ เมื่อมีเซต้ามายืนเทียบสเกลในฉากเดียวกันแบบนี้ ลองเอา effect part มาติดลงไปให้เหมือนกับกำลังยิงปืนใหญ่ทั้งสองข้าง พร้อมกับเอา Reflector Bit มาลอยอยู่รอบๆ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาดูเท่แล้วก็อลังการมากเลยนะครับ ลองเอาฮัมบราบิที่อยู่ในลาย เอช จี เหมือนกัน มาโหนห้อยข้างๆไซโคกันดั้มในโหมด Mobile Armor เหมือนกับฉากเปิดตัวไซโคกันดั้มใน GQuuuuuuX ก็จะได้แบบนี้นะฮะซึ่งอันนี้จริงๆแล้วตัว original มันไม่มีฉากนี้นะครับ แต่ว่าใน GQuuuuuuX เนี่ยผมประทับใจฉากนี้มากเลย แล้วไหนๆก็มีฮัมบราบิอยู่แล้วนะครับ ก็เลยลองเอามา pose คู่กันดูนะครับ ซึ่งก็ออกมาดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ และถัดไปนะครับก็จะเป็นกิมมิคหลักนั่นก็คือการแปลงร่างจากโหมด Mobile Armor ให้กลายเป็นไซโคกันดั้ม Mark ทู นะครับ ขั้นแรกนะให้ถอด part ปีกด้านข้างตัวยานออกมาก่อนนะฮะ ซึ่งมันจะถูกล็อกไว้ สาม จุดก็คือที่ช่วงข้อเท้าที่ช่วงเกราะข้างสะโพกแล้วก็ที่แขนนะฮะ ก็ค่อยๆถอดล็อกออกมาทีละจุด แบบนี้ แล้วก็ part นี้ไปพักไว้ก่อนนะครับ อีกข้างก็ถอดออกมาเหมือนกันนะครับ ค่อยๆถอดล็อกออกมาทีละจุด แล้วก็เอาไปพักไว้ก่อน จากนั้นมาดูที่ part เกราะไหล่นี้นะฮะ ให้หมุนทั้งหมดมาด้านข้างให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็หมุนตรงส่วน part นี้ให้ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดันตรงส่วนเกราะไหล่ให้เข้ามาหาลำตัว ให้ลงล็อกแบบนี้ แล้วก็ยกแขนขึ้นด้านข้างเพื่อเอากำปั้นที่เก็บอยู่ในลำตัวออกมา จากนั้นก็กาง part กำปั้นให้ขึ้นมา แล้วก็ดันข้อมือให้เก็บเข้าไปในแขน จากนั้นก็ค่อยมาจัดทรงแขนที่งอข้อศอกอยู่ให้ยืดตรงแบบนี้ จากนั้นนะครับให้มาดูที่ด้านหลังข้อศอก จะเจอกับ part เกราะตรงนี้ที่มันกางไว้นะครับ ก็คือนี่จะเป็นจุดที่เอาไว้ล็อกกับปีก ตอนที่เป็นโหมด Mobile Armor นะครับ ให้สไลด์เกราะตรงนี้เพื่อไปปิดช่องตรงนี้แบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ หมุนเกราะไหล่ไปด้านข้าง หมุน part ตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ แล้วกด part เกราะไหล่ให้เข้าหาลำตัว ให้ลงล็อกกับ part นี้ ให้ได้แบบนี้ ยกแขนทั้งหมดขึ้นด้านข้าง เพื่อเอากำปั้นออกมา แล้วก็พับกำปั้นออกมาข้างหน้า ดันส่วนข้อมือให้ลงไปเก็บไว้ในแขน แล้วค่อยกางแขนออกมา แล้วก็มาสไลด์ปิดเกราะข้อศอก จากนั้นก็มาดูในส่วนขานะฮะ ขั้นแรกก็ให้พับ part นี้ลงไปเก็บแบบนี้ ซึ่ง part นี้มันก็จะเป็น part สำหรับเอาไว้ติดปีกตอนที่เป็นโหมด Mobile Armor นะฮะ จากนั้นก็ปลดล็อกเกราะกระโปรงด้านข้างออกมาจากต้นขา แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างเพื่อไม่ให้ขวางช่วงต้นขาตอนแปลงร่าง จากนั้นนะครับให้มาดูที่ด้านหลังขาตรงนี้นะฮะ จะเป็นจุดที่ล็อกขาให้พับไว้ในโหมดนี้อยู่นะครับ ก็ให้ดึงออกมาให้คลายล็อก แล้วก็ค่อยๆยืดขาออกมา ให้ได้แบบนี้ แล้วก็มาดูที่ส่วนเกราะต้นขานี่นะฮะ ให้สไลด์ฝาลงมาปิด แล้วก็ดึงช่วงต้นขาให้ยืดออกมาแบบนี้ จากนั้นในส่วนเกราะหน้าแข้งก็ให้จัดทรงให้ตรง จากนั้นก็มาดูที่ส่วนข้อเท้านะครับ ที่ข้างใต้เกราะตรงนี้จะมีปากกระบอกปืนอยู่ ให้พับเข้าไปเก็บด้านใน แล้วจากนั้นก็ค่อยมาดันส่วนข้อเท้าให้ลงล็อกแบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ พับตรงจุดที่เอาไว้ต่อกับปีกด้านข้างลงไปเก็บ ยก part กระโปรงข้างขึ้น เพื่อไม่ให้ขวาง ปลดล็อกตรงส่วนหลังขา แล้วก็กางขาให้ลงมา จากนั้นสไลด์เกราะต้นขาลงมาปิด ดึงช่วงต้นขาให้ยืดออกมา จัดทรงช่วงหน้าแข้งให้ตรง แล้วก็มาดูที่ปากกระบอกปืนตรงนี้ พับลงไปเก็บด้านใน แล้วก็ค่อยมาดันตรงส่วนข้อเท้าให้ลงล็อก แล้วจากนั้นก็มาดูที่หลังขา ให้ดันส่วน part นี้ให้ลงล็อกทั้งสองข้างให้ได้แบบนี้ จากนั้นมาดูในส่วน part กระโปรงด้านข้างที่กางออกไปตอนแรกนะครับ ให้พับเก็บตรงส่วนข้อต่อที่กางออกมาทั้งหมดให้ได้แบบนี้ อีกข้างก็พับเก็บลงไปให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็มาดูที่ส่วนข้างใต้นะครับ ให้ดึง part ไอพ่นตรงนี้ออกมา แบบนี้ มันจะเป็นการปลดล็อกให้สามารถดันต้นขาทั้งสองข้างเข้าหากันได้แบบนี้ แล้วก็ค่อยกด part ไอพ่นนี่ให้ล็อกคืนที่เดิม มันก็จะล็อกต้นขาดึงออกมาไม่ได้นะครับ แล้วก็จัดทรงกระโปรงข้างนิดนึง จากนั้นยก part กระโปรงหน้าลงมาให้อยู่ที่สะโพกแบบนี้ อีกข้างก็ยกลงมาเหมือนกันให้ได้แบบนี้ แล้วจากนั้นนะครับก็ยก part เกราะหน้าอกตรงนี้ให้กางขึ้นมา เพื่อปลดล็อกให้สามารถเอาเกราะกระโปรงหน้าพับลงไปติดกับช่วงเอวได้แบบนี้ แล้วที่ด้านในตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นล็อกที่เอาไว้ยึดกระโปรงหน้าให้เข้ากับเอวนะครับ ก็ให้พับล็อกตรงนี้ลงไป แบบนี้ จากนั้นก็พับส่วนเกราะหน้าอกลงมา โดยเริ่มพับจาก part นี้นะฮะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยพับส่วนเกราะที่เหลือลงมาแบบนี้ จากนั้นก็มาที่ส่วนหัวยานนะฮะ ให้กางเกราะไหล่ออกมา แล้วก็ยกหัวยานทั้งหมดไปด้านหลัง ให้อยู่ที่ประมาณนี้ก่อน จากนั้นก็ดันตรงส่วนไอพ่นด้านหลังให้ขึ้นมาปิดจุดที่เก็บ reflector bit ให้ได้แบบนี้ อีกข้างก็ดันขึ้นมา จากนั้นก็มาดูที่ part หัวที่ถูกเก็บอยู่ด้านในลำตัวนะครับ วิธีเอาออกมาเนี่ยจะต้องดันส่วนเดือยด้านหลังที่อยู่ตรงนี้นะฮะ พร้อมกับค่อยๆดึงออกมาด้วย ก็จะออกมาแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยดัน part เกราะหน้าอกให้ลงไปติดกับลำตัวแบบนี้ ส่วนหัวยานที่พับไว้ตอนแรกก็พับลงมาให้สุด แล้วก็พับ part นี้เก็บลงไปแบบนี้ จากนั้นก็มาดันตรงช่วงหัวไหล่ให้เข้ามาชิดกับลำตัวทั้งสองข้างให้ได้แบบนี้ จากนั้นมาดูที่ part ปีกที่ถอดออกมาตอนแรก ซึ่งก็จะกลายเป็นโล่ในโหมดนี้นะฮะ ให้มาถอด part ข้อต่อตรงนี้ออกมาก่อน แล้วก็พับปีกให้เข้ามาเก็บด้านใน แบบนี้แล้วค่อยนำ part ข้อต่อที่ถอดออกมากลับไปติดที่เดิมให้ได้แบบนี้ อีกครั้งก็ทำเหมือนกันนะครับ ถอด part ข้อต่อมาก่อน แล้วก็พับปีกเข้ามาเก็บไว้ด้านใน จากนั้นก็ค่อยเอา part ข้อต่อมาติดไว้ที่ตรงนี้ จากนั้นก็นำทั้งสองส่วนมาต่อเข้าด้วยกันให้ได้แบบนี้ และการจะเอาไปติดที่แขนก็จำเป็นที่จะต้องเอา part นี้มาติดเข้าไปที่ด้านหลังโล่นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเดียวเลยที่กลายเป็นว่ามี part เหลือที่ต้องเพิ่มเข้ามาตอนแปลงร่างนะครับ ก็ติดเข้าไป ที่หลังโล่แบบนี้ แล้วก็มาดูที่กรอบแขนด้านข้าง ให้กางตรงส่วน part นี้ขึ้นมาแบบนี้ แล้วค่อยนำโล่มาติดเข้าไปให้ได้แบบนี้ และสุดท้ายก็กางเขาขึ้นมาทั้งสองข้าง เท่านี้ก็จะแปลงร่างเป็นไซโคกันดั้มเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ กิมมิคการแปลงร่างนี่ทำออกมาได้เจ๋งมากๆเลยนะครับ แถมในโหมดไซโคกันดั้มนี่ทรงก็ออกมาดูดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมมาจุดขยับกันนะฮะ มาเริ่มดูกันที่ส่วนหัวนะครับทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะฮะ ไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เขาแยกสีมาให้เรียบร้อยแล้วหมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วที่ตรงดวงตาเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์มาให้แปะด้วยนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็แยกสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องแปะก็ได้ อันนี้ก็คือไม่ได้แปะนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ก็ต่างจากตัวแรกไปพอสมควรเลยนะครับ ให้อารมณ์ดูเป็นปีศาจมากขึ้นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็แอบน่าเสียดายนิดนึงที่ไม่สามารถเปิดฝา cockpit ที่ปากได้เหมือนตัวแรกนะครับ มองจากด้านหลังหัวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะเป็น ball joint นะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นิดหน่อย แล้วก็ก้มเงยได้นิดหน่อยนะฮะ แต่เขาก็ได้ทำให้ดึงจุดขยับช่วงคอเพิ่มขึ้นมาได้แบบนี้นะฮะ มันก็จะช่วยให้หมุนไปซ้ายไปขวาได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ ก็เพิ่มขึ้นมาจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ส่วนช่วงหัวไหล่ก็เป็น butterfly นะครับ สามารถดึงออกมาเพื่อโยกมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็โยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ ที่กรอไหล่ก็ขยับขึ้นได้แบบนี้ และช่วงหัวไหล่ก็จะยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ต้นแขนหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ ข้อศอกเป็น double joint งอได้ถึงขนาดนี้ ที่กรอบแขนตรงนี้ก็จะเหมือนอีกข้างนึงเลยนะครับ ก็คือสามารถเปิด part นี้ขึ้นมาเพื่อเอาโล่มาติดได้เหมือนกัน ส่วนข้อมือก็จะเป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวา เอียงซ้ายเอียงขวายกขึ้นยกลงได้แบบนี้ และช่วงนิ้วก็จะเหมือนกับตัวแรกเลยนะครับ ก็คือที่โคนนิ้วทุกนิ้วจะเป็น ball joint แล้วก็ที่สี่นิ้วจะขยับที่ข้อแรกได้แบบนี้ ในส่วน part โล่ที่ติดอยู่ที่แขนซ้ายนะครับ ก็จะหมุนไปซ้ายไปขวา แล้วก็ดึงออกมาได้แบบนี้เพื่อที่จะได้หลบจุดขยับช่วงแขนนะฮะ และนอกจากนี้ก็ยังมีกิมมิค original ของพลาโมที่ไม่มีในอนิเมะด้วยนะครับ ก็คือถ้าตามปกติที่เอาโล่มาติดที่แขนซ้ายแบบนี้เนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้ part นี้ ซึ่งมันจะกลายเป็น part เหลืออย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะฮะ ซึ่งก็จะมีวิธีแปลงร่างโดยที่ไม่ต้องใช้ part นี้อยู่นะครับ ก็ต้องแยกโล่ออกมาจากกันก่อนนะฮะ ก็ถอด part นี้ออกมา แล้วก็แยกโล่ออกจากกัน จากนั้นถอด part เดือยตรงนี้ออก แล้วก็กางปีกที่เก็บอยู่ด้านในออกมา ให้เหมือนกับตอนที่เป็นโหมด Mobile Armor นะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในคู่มือเขาจะให้เอา part เดือยนี้ออกไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากมี part เหลือก็ติดเอาไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าต่อให้ติดไว้เนี่ยก็ยังสามารถแปลงร่างด้วยวิธีนี้ได้อยู่ จากนั้นมาดูที่กรอบหัวไหล่ตรงนี้นะครับ จะสามารถกางออกมาได้ แบบนี้ แล้วก็แค่นำโล่มาติดเอาไว้ ให้ได้แบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ถอด part เดือยออกมากางปีกที่เก็บอยู่ด้านในออกมาด้านนอก ติด part เดือยกลับลงไป กาง part ตรงนี้ที่เกาะไหล่ออกมา แล้วค่อยเอาโล่มาติดลงไป เท่านี้ก็จะสามารถแปลงร่างได้โดยที่ไม่ต้องใช้ part เหลือเป็น part ที่เอาไว้ติดโล่กับแขนแล้วนะครับ เสื้อนี้จะเป็น gimmick original เลยนะครับ ไม่เคยมีในอนิเมะ ซึ่งเอามาติดที่ไหล่ทั้งสองข้างแบบนี้ก็ดูเท่เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดรู้สึกว่ามันกินพื้นที่ด้านข้าง ก็กางปีกด้านบนขึ้นไปได้แบบนี้นะฮะ อย่างนี้ก็ดูเท่อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ทั้งหมดนี้จุดที่เป็นสติกเกอร์จะมีแค่สีดำด้านในปากกระบอกปืนแค่นั้นเลยนะครับ ที่เหลือคือเขาแยกสีมาให้เรียบร้อยแล้วหมดเลย ทำออกมาได้ละเอียดแล้วก็สวยมากๆเลยนะฮะ มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงส่วน backpack ที่เก็บ Reflector Bit ก็ยังสามารถกางออกมาได้ แบบนี้นะฮะ เพื่อเอา Reflector Bit ออกมาเป็น prop ไว้ลอยตามตัวได้ เหมือนกับตอนโหมด Mobile Armor และอีกจุดหนึ่งที่ Psycho Gundam Mark ทู ตัวนี้เหนือกว่าตัวแรกมากเลยก็คือมีจุดขยับช่วงลำตัวนะครับ จากตัวแรกเนี่ยลำตัวกับเอวก็จะเป็น part ที่ติดกันไปเลย ขยับช่วงลำตัวไม่ได้เลย แต่ Mark ทู เนี่ยจะสามารถหมุนตัวไปซ้ายไปขวาได้ แล้วก็ยังก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงกรอบกระโปรงหน้าก็จะยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ กระโปรงข้างก็ยกขึ้นได้ประมาณนี้ ที่ช่วงต้นขาก็ยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ หมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ หัวเข่าเป็น double joint งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อเท้าก็จะหมุนไปซ้ายไปขวา เอียงซ้ายเอียงขวาได้ประมาณนี้ แล้วก็ยกลงได้ถึงขนาดนี้ แต่จะยกขึ้นไม่ค่อยได้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่รู้สึกว่าค่อนข้างน่าเสียดายนิดนึงนะครับ เพราะมันทำให้เวลาโพสท่าอ้าขากว้างๆ มันจะจัด balance ค่อนข้างลำบากนะฮะ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะฮะเทียบกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ จากเดิมตอนนี้เทียบในโหมด Mobile Armor กันดั้มก็ดูตัวค่อนข้างเล็กอยู่แล้วนะครับ พอยิ่งเอามาเทียบในโหมด Mobile Suit แล้วเนี่ยกันดั้มก็ยิ่งดูตัวเล็กไปอีกนะครับ หัวของกันดั้มก็จะสูงที่ประมาณหัวเข่าของไซโคกันดั้มเองนะฮะ เทียบกับ เอ็ม จี กันดั้ม Mark ทู ก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ต่อให้เป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยของ เอ็ม จี Mark ทู ก็ยังตัวเล็กกว่านะครับ หัวของ Mark ทู ก็จะสูงที่ประมาณต้นขาของไซโคกันดั้ม Mark ทู เองนะฮะ เทียบกับ เอช จี Zeta Gundam และ Double Zeta Gundam ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ทั้ง Zeta และ Double Zeta ก็จะตัวค่อนข้างเล็กกว่า Psycho Gundam Mark ทู พอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากเป็นเกรด เอช จี สเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหมือนกัน สเกลก็เลยจะใกล้เคียงกับในอนิเมะเลยนะครับ แน่นอนว่าเอามาเล่นด้วยกันได้ เทียบกับ เอช จี Psycho Gundam ตัวแรกก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ขนาด Psycho Gundam ตัวแรกก็ว่าใหญ่แล้วนะครับ แต่ Mark ทู เนี่ยก็ใหญ่กว่าตัวแรกอีกนะฮะ วัดจากหัวกับไหล่แล้วก็จะสูงกว่าตัวแรกอยู่นิดนึง ในส่วนเรื่องของดีไซน์ก็ถือว่าเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็จะเห็นถึงวิวัฒนาการของทั้งเทคโนโลยี mobile suit ในเรื่อง และวิวัฒนาการของกันพลาที่ช่วงเวลาระหว่างออกตัวแรกกับ Mark ทู เนี่ยก็ค่อนข้างห่างกันนานเลยนะครับ ระบบหลายๆอย่างของ Mark ทู ก็จะเปลี่ยนไปจากตัวแรกค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ทั้งเรื่องการแยกสีกลไกการแปลงร่างวิธีประกอบ Mark ทู นี่พัฒนามาได้ดีกว่าตัวแรกมากเลยนะครับ ก็สมกับที่ออกห่างกันนานถึง ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ลอง pose ท่าแล้วก็จัดกล้องให้เป็นมุมเสยดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ยังไงไซโคกันดั้มเนี่ยก็เหมาะกับมุมกล้องแบบนี้จริงๆนะครับ มันช่วยทำให้ได้ความรู้สึกถึงความใหญ่โตเหมือนกับในเรื่องนะครับ จุดที่ผมประทับใจมากเลยนะครับก็คือจุดขยับช่วงคอนี่นะฮะที่สามารถดึงออกมาแล้วก็ทำให้ก้มลงมามองได้ขนาดนี้เลย แต่ก็จะมีจุดที่รู้สึกเสียดายอย่างส่วนข้อเท้านะครับที่ขยับได้ไม่ค่อยกว้างพอนะฮะจะเห็นว่ามันจะไม่ได้ยืนแนบสนิทกับพื้นนะฮะ อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีปัญหาเวลาที่อ้าขายืนกว้างๆนะ เพราะจุดขยับข้อเท้าที่ค่อนข้างแคบก็เลยจะทำให้จัด balance ยาก อย่างอันนี้อ้ากว้างแค่นี้เท้าก็แนบกับพื้นไม่สนิทแล้วนะฮะ ลองติด effect part เหมือนกับกำลังยิง beam ออกมาจากนิ้วทั้ง สิบ นิ้ว แล้วก็เอา reflector bit มาลอยข้างๆ ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ อลังการมากเลยนะฮะ ถึงในเรื่องจะไม่ใช่ last boss แต่ว่าพอมา pose แบบนี้เราให้ความรู้สึกดูเป็น last boss มากเลยนะครับ ลองเอามา pose เหมือนกับซีนตอนที่คามิลล่อให้ไซโคกันดั้มเข้าไปติดในอุโมงค์ดูจะได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งก็แน่นอนว่าด้วยความที่ เอช จี เขาทำในสเกลเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามี เอช จี Zeta Gundam อยู่แล้วก็สามารถเอามาเล่นคู่กันได้แบบนี้เลยนะฮะ ลอง pose เป็นซีนตอนที่คามิลเอาเซต้าไปเกาะหลังไซโคกันดั้ม Mark ทู เพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมโลซามิลดูก็จะได้แบบนี้นะ pose นี้รู้สึกเดจาวูมากเลยนะครับ เพราะตอนไซโคกันดั้มตัวแรกก็มีฉากประมาณนี้ ลอง pose เป็นซีนตอนที่คามิลจำใจยิงสอย cockpit เพื่อหยุดไซโคกันดั้ม Mark ทู ก็จะได้แบบนี้นะครับ เป็นอีกซีนที่ตราตรึงใจผมมากๆในซีรีส์นี้เลยนะฮะ ลอง pose เป็นตอนที่ไซโคกันดั้ม Mark ทู ยืดแขนไปจับตัว Double Zeta ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามี เอช จี Double Zeta ก็สามารถเอามาเล่นคู่กันได้แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าสเกลเดียวกัน ลอง pose เป็นซีนตอนที่จูโดใช้ Hyper Beam Saber ฟันไซโคกันดั้มก็จะได้แบบนี้นะฮะ จริงๆในฉากนี้นี่ไซโคกันดั้มจะต้องเป็น damage ทั้งตัวเลยนะครับ แต่ว่าพอดีเขามีมาให้แค่หัว damage แต่แค่นี้ก็ดีแล้วนะฮะ ก็จะทำเหมือนกับกำลังดีดส่วนหัวที่เป็น cockpit หนีออกไปจากลำตัวได้แบบนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ เอช จี Psycho Gundam Mark ทู ตัวนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมประทับใจมากๆเลยนะครับ ยิ่งเพิ่งเล่นตัวแรกมาด้วยนะครับ ตัวนี้นี่คือให้ความรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นในทุกๆด้านเลยนะฮะ ก็แน่นอนนะห่างกับตัวแรกตั้ง ยี่สิบ กว่าปี เทคโนโลยีมันก็เลยพัฒนาขึ้นมาได้ขนาดนี้นะฮะ ทั้งการแยกสีของแต่ละ part ทั้งวิธีการประกอบกลไกการแปลงร่างทำมาได้เหนือกว่าตัวแรกหมดทุกอย่างเลยนะฮะ เล่นแล้วประทับใจมาก แถมยังมีพวก option part นะครับที่ให้มาครบตามในเรื่องเลยนะฮะ ทั้งพวก effect part ตอนยิง beam ทั้งพวก reflector bit ที่ให้มาเยอะมาก แล้วก็ไหนจะ option part ตอนยืดแขนออกไปอีกนะฮะ และที่สำคัญเลยก็คือ part หัว damage ตอนที่สู้กับ Double Zeta นี่นะฮะ ช่วยให้เอามา pose ท่าเล่นตามในอนิเมะได้สมบูรณ์มากขึ้นไปอีกนะฮะสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ เก้าเต็มสิบครับ เกือบเต็มเลยนะฮะ จุดที่ขอหักไปแค่คะแนนเดียวเลยนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของจุดขยับช่วงข้อเท้านะครับ ที่มันจะค่อนข้างแคบ ถ้าเกิดว่ามันขยับได้กว้างกว่านี้ ก็จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าพอเขาทำมาค่อนข้างแคบแบบนี้แล้วเนี่ย เวลาที่อ้าขายืนมันจะยืนไม่ค่อยอยู่นะครับ ต้องจัด balance ให้ดีๆเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะหักคะแนนส่วนไหนแล้วนะครับ ถือว่าเป็นกันพลาเกรด เอช จี ที่ทำออกมาได้ค่อนข้าง perfect เลยนะฮะ ซึ่งตั้งแต่เซต้ากันดั้มฉายมาจนถึงทุกวันนี้นี่ก็เรียกได้ว่าต้องรอถึง สี่สิบ ปีเลยนะครับ กว่าที่กันพลา เอช จี เขาจะออกไซโคกันดั้ม Mark ทู เนี่ย แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้สมการรอคอยมากเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนๆเซต้ากันดั้มหรือดับเบิลเซต้ากันดั้มแล้วเก็บ เอช จี ภาคเซต้ากับดับเบิลเซต้าอยู่แล้วเนี่ย ก็แน่นอนว่าไม่ควรพลาดไซโคกันดั้ม Mark ทู ตัวนี้เด็ดขาดเลยนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับการพลา เอช จี ไซโคกันดั้ม Mark ทู ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์เซต้ากันดั้มกับดับเบิลเซต้ากันดั้มหรือจะเกี่ยวกับกันพลาที่อยู่ในซีรีส์นี้ มีใครที่รอให้เขาออกตัวไหนอยู่บ้าง หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ